ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกทุกท่านนะคะ ที่ติดตามทางช่อง YouTube นภาพรทอมือไหมสุรินทร์ค่ะ วันนี้อ้วนมีงานมานำเสนอพี่ๆค่ะ เป็นงานลายโฮลค่ะ ราชินีไหมสุรินทร์ค่ะ เป็นลายอันดับหนึ่งของจังหวัดสุรินทร์ค่ะพี่ๆค่ะ เป็นงานไหมบ้านค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันเป็นสีแรกผืนแรกนะคะ พี่ๆค่ะเอ่อเป็นงานโฮลตีนแดงนะคะพี่ๆค่ะ ผืนแรกค่ะเป็นสีแดงค่ะ สีประจำจังหวัดสุรินทร์คือแดงเม็ดมะขามค่ะ เชิงด้านบนเป็นตีนแดงนะคะ พี่ๆค่ะนี่ค่ะ สวยงามมากนี่ค่ะ ขออ้วนให้ดูชัดๆนะจะมีเอ่อจะมีเป็นสีเหลือง สีดำสีฟ้าค่ะพี่ๆค่ะ สวยงามมากผืนนี้นะคะ พี่ๆค่ะมีจั่วโบราณให้พี่ๆด้วยนี่ค่ะ มีจั่วโบราณ ขนาดผ้าหนึ่งคูณสองเมตรค่ะ อบน้ำยาเคลือบเงาให้พี่ๆเรียบร้อยค่ะ พี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้นะคะ กดหนึ่งแจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ ในราคา สองพันสองร้อย บาทจัดส่งฟรีค่ะ มาต่อค่ะพี่ๆค่ะมาต่อเป็นผืนที่สองค่ะ ผืนที่สองจะออกเป็นสีน้ำตาลเข้มๆค่ะพี่ๆค่ะนี่ค่ะ มีตีนแดงบนล่างค่ะพี่ๆค่ะขนาดผ้าหนึ่งคูณสองเมตรค่ะ อบน้ำยาเคลือบเงาเรียบร้อยค่ะผืนนี้ก็มีจั่วโบราณให้พี่ๆเหมือนกันค่ะนี่ค่ะ จั่วโบราณค่ะพี่ๆเดี๋ยวอ้วนให้ชมนะนี่ค่ะ เขาจะเรียกจั่วนะคะ พี่ๆค่ะเป็นงานโบราณนี่ค่ะ งานโบราณเขาจะมีจั่วแบบนี้ค่ะ พี่ๆถ้าได้สนใจสีน้ำตาลเนี่ยนะคะ กดสองแจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ ในราคา สองพันสองร้อย บาทจัดส่งฟรีค่ะ มาต่อเป็นผืนที่สามค่ะ ผืนที่สามจะเป็นโทนสีฟ้าค่ะ ตีนแดงเหมือนกันค่ะ พี่ๆค่ะ ตีนแดงเหมือนกันค่ะ งานไหมบ้านทอมือร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ มีจั่วโบราณให้พี่ๆเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ จั่วโบราณ สนใจสีฟ้ากดสามแจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ ในราคา สองพันสองร้อย บาทจัดส่งฟรีค่ะ มาต่อเป็นผืนที่สี่ผืนสุดท้ายค่ะ พี่ๆค่ะจะเป็นงานสีเขียวเชิงแดงค่ะ พี่ๆค่ะสวยมากนี่ค่ะ สวยงามมาก ทอแบบโบราณให้ด้วยนะคะ พี่ๆค่ะทอสดเก็บริมแบบโบราณให้พี่ๆด้วยผืนนี้ก็มีจั่วเหมือนกันค่ะ พี่ๆค่ะมีจั่วโบราณเหมือนกันค่ะหนึ่งคูณสองเมตรค่ะ อบน้ำยาเคลือบเงาเรียบร้อย งานไหมบ้านทอมือทั้งสี่ผืนเลยค่ะพี่ๆค่ะ เดี๋ยวอ้วนให้ชมนะคะ สวยมาก รับไปเป็นของฝากของขวัญหรือว่าไปนุ่งเองก็ได้ค่ะนี่ค่ะพี่ๆค่ะสีสวยมาก พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ เดี๋ยวอ้วนจะทิ้งเบอร์ให้ท้ายคลิปนะคะ หรือว่าพี่ๆท่านใดไม่สะดวกโอนเนาะอ้วนมีบริการจัดเก็บปลายทางให้พี่ๆด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้อ้วนขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ